คลิปวิดีโอนี้เป็นซีรีส์จากช่องของคุณ EtherealSnake นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์นี้นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งในจักรวาลต่างๆ ที่ไม่ได้อ้างอิงจากความเป็นจริงนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดมากกับมัน ส่วนถ้าใครไม่เคยดูซีรีส์นี้หรือไม่อยากโดน spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย ส่วนถ้าใครไม่สนใจเรื่องการโดน spoil ก็สามารถรับชมต่อไปได้เลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัว Darkness กันนะครับผม พบกับผม Happy Darkness กันอีกแล้ว และซีรีส์ที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นั้นก็เป็นซีรีส์อย่าง Jesus Betrayal กันนะครับผม และขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าซีรีส์นี้นั้นไม่ได้อ้างอิงจากประวัติศาสตร์แบบจริงๆ 100%นะครับผม จะเน้นไปทางความปั่นความฮาซะมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปจริงจังอะไรกับมันนะครับผม แถม Jesus ในโลกนี้ก็เป็น Jesus ที่อยู่ในโลกกึ่งโรมันและปัจจุบันด้วย มันจึงทำให้มีอะไรปะปนกันไปมั่วซั่วกันนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน และก่อนที่เราจะเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็อยากจะขอขอบคุณ fan art สวยๆงามๆที่ทุกคนได้ส่งกันมาใน Discord กันด้วยนะครับผม และถ้าใครอยากจะส่ง fan art หรือพูดคุยกับผมเนี่ยก็สามารถเข้ามาใน Discord Happy Palm กันได้นะครับ และก็ขอขอบคุณครอบครัว Darkness ทุกคนที่สนับสนุนและสมัครเป็นสมาชิกให้ครอบครัวของเรา พร้อมกับทางเราก็มี live stream ในทุกๆวันช่วงเวลา6โมงเย็นเป็นต้นไปด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะพูดคุยก็อย่าลืมเข้าไปรับชมกันด้วยล่ะ และก็เนื้อหาของทาง Jesus Betrayal ใน part ที่ 1 จะเป็นเช่นไร และมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก็สามารถเข้าไปรับชมและรับฟังกันหลังจากนี้กันได้เลย เริ่มเรื่องมาในขณะที่ Jesus และเหล่าสาวกกำลังดื่มด่ำกับสิ่งที่เรียกว่าอาหารมื้อสุดท้ายอยู่ คล้ายๆกับสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในคัมภีร์อย่างที่เรารู้กันดี แต่ทว่าจู่ๆเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับเสียงโวยวายของผู้ที่เข้าร่วมทานอาหารมื้อสุดท้ายของ Jesus กันอยู่ทำให้เรารู้กันได้ทันทีว่าในตอนนี้นั้น ได้มีกลุ่มคนหรืออะไรสักอย่างบุกเข้ามาทำการจัดการกับทุกๆคนในที่นั่นโดยไม่ทราบสาเหตุ มันจึงทำให้ Jesus ของเรานั้นได้พาคนที่เหลือรอดคนสุดท้ายออกจากที่นั่นโดยทันที ซึ่งคนคนนั้นก็คือจูดาสนั่นเอง โดยขณะที่ทั้งคู่กำลังหนีนั้นจูดาสก็ได้ถามกับ Jesus ไปว่า คุณช่วยพาพวกเขากลับมาได้ไหม พวกที่โดนจัดการไปน่ะ Jesus จึงได้สวนกลับไปว่า ช่วยเชียอะไรล่ะ พวกแม่งโดนกลางกระบาลเลยนะเว้ย กลางกระบาล มันไม่ใช่โรคเรื้อนนะเว้ยที่จะรักษาได้ รีบออกไปจากที่นี่เร็วเข้า ก่อนที่ฉากจะตัดให้เราเห็นว่าทั้ง Jesus และจูดาสนั้นได้วิ่งหลบหนีออกมายังทะเลสาบที่น่าจะไกลออกมาระดับหนึ่งแล้ว พร้อมกับในตอนนี้เอง Jesus ก็ได้เริ่มตัดพ้อกับจูดาสไปว่า ทุกอย่างมันเป็นความผิดของเขาทั้งหมด ทุกคนชิบหายกันหมดเพราะเขา เขาชวนสาวกทุกคนไปกินมื้ออาหารมื้อนั้น และทุกคนก็โดนใครสักคนจัดการไปหมดทั้งๆที่มันควรจะเป็นเขาที่ต้องจากไปทำไมมันไม่เหมือนในคำทำนายมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะเนี่ย จนกระทั่งเราได้รู้ความจริงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในมื้ออาหารที่พวกเขากำลังหลบหนีออกมานั้น จูดาสเป็นหนอนบ่อนไส้ที่อยู่ในนั้นมาโดยตลอด โดยที่เขานั้นติดวิทยุสื่อสารไว้กับตัวเหมือนกำลังติดต่อกับใครอยู่ในตอนนี้ วิทยุสื่อสารมีในสมัยนั้นด้วยเหรอ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าอย่าไปซีเรียสกับมันเยอะ ในขณะนั้นเอง Jesus ก็ได้พูดขึ้นไปว่ามันควรจะเป็นตามคำทำนายสิ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ มันต้องเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นแน่ๆ เหมือนกับทุกอย่างมันถูกจัดฉากเอาไว้แล้วโดยใครบางคน ซึ่งจูดาสนั้นก็พยายามทำให้ Jesus นั้นมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ และบอกกับ Jesus ไปว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นหรอก ท่านลองเชื่อมั่นในศรัทธาดูสิ แน่นอนว่าจังหวะนี้นั้นใครจะศรัทธาเชื่ออะไรก็ทำไปเถอะ Jesus ของเราเจอขนาดนี้แล้วก็เลยบอกกับจูดาสไปว่าช่างหัวแม่งศรัทธาเชื่อนั่นเถอะศรัทธาจะทำพวกเราตายห่ากันหมดถ้าเราไม่รีบหนีออกไปจากที่นี่พวกแม่งจะมาซ้ำเราแน่นอน หลังจากนั้นไม่นานอยู่ๆวิทยุสื่อสารก็ได้ดังขึ้นมาพร้อมบอกให้จูดาสนั้นยืนยันเป้าหมายตรงหน้าหน่อยว่า คนที่อยู่ตรงหน้าคือเป้าหมายที่ควรจะจัดการหรือจับตัวไปจริง ๆ หรือเปล่า ในจังหวะนี้เองมันก็ทำให้พวกเราได้รู้แล้วว่าเหมือนกับจูดาสนั้นกำลังทำงานให้กับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอยู่ และเป้าหมายของหน่วยงานนี้ก็คือการจับกลุ่มการจัดการกับบุตรแห่งพระเจ้า ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไม แต่ที่แน่ๆจูดาสก็พยายามถามกับ Jesus ไปให้โดยวิทยุสื่อสารได้ยินไปว่า Jesus นั้นคือคนคนนั้นจริง ๆ หรือเปล่า คนที่ควรจะเชื่อถือและนับถือ แน่นอน Jesus ถึงกับทรุดไปแป๊บหนึ่งกับคำถามของจูดาสพลางด่าจูดาสไปว่า ไอหารากมึงอยู่กับกูมาตั้งนานยังจะมาสงสัยกูอีกเหรอ ก่อนที่ Jesus นั้นจะพูดบทอันเป็น signature ของซีรีส์นี้และเป็น Meme ในตำนานขึ้นมาอย่าง
I am the Son of God! I was sent down by my Father to lead his flock to paradise, to atone for the sins of Adam and Eve in the garden. I am of one flesh with the divine and of the lineage of Abraham. I will bring forth a new age, and a new covenant shall be my legacy. I will vanquish all evil in my Father's name. Amen.
Can you say that again, please?
แต่กลับกลายเป็นว่าไอที่ Jesus พูดออกมานั้นวิทยุดันไม่ได้ยิน เลยยืนยันตัวตนของ Jesus ไม่ได้ จูดาสเลยขอให้ Jesus นั้นพูดอีกรอบได้ไหม แค่ไอ้คำว่าฉันคือบุตรแห่งพระเจ้าก็พอ ซึ่งไอ้ Jesus กล้ามโตของเรานี่ก็บ้าจี้พูดตามอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้สงสัยอะไรเลย บอกให้พูดดังๆก็พูดดัง บอกให้ช้าลงก็ช้าลง แต่อยู่ดีๆ Jesus ก็นึกขึ้นมาได้ว่าในมื้ออาหารมื้อนี้ที่เราชวนเหล่าสาวกกันมานั้น ตัวของเขาไม่เคยพูดเลยว่ามันคือมื้อสุดท้าย มีแต่จูดาสที่พูดมันออกมาว่ามันคือมื้อสุดท้ายของพวกเรา ทั้งที่จริง ๆ แล้วมีแค่ Jesus เท่านั้นที่จะรู้เรื่องนี้ และหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา และเหตุนี้เองที่ทำให้ Jesus ของเราที่งงกันมาตั้งนานว่าเกิดอะไรขึ้นก็รู้ทันทีว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น เกิดมาจากจูดาสที่วางแผนกับใครสักคนมาโดยตลอด ก่อนที่เขาจะหันกลับไปและรีดความลับทั้งหมดออกมาจากตัวของจูดาส และในตอนนี้เองนี่แหละที่ทำให้เรารู้ได้ว่าจูดาสนั้นทำงานให้กับ FBI มาตามล่าพระเจ้า เชี่ยไอ้เหี้ยโลกนี้แม่งไปไกลโคตรมั่วเลยวะเอากลับมากลับมากลับมา ทันใดนั้นเอง Jesus ของเราก็ได้พูดขึ้นมาว่า เตรียมตัวรับการลงทัณฑ์จากวิญญาณอันบริสุทธิ์ได้เลย ฮะ ในระหว่างที่ Jesus ได้ทำการลงทัณฑ์จูดาสอยู่นั่นเอง อยู่ๆเฮลิคอปเตอร์ของ FBI ก็ได้บินมาเพื่อจะทำการจัดการกับตัวของ Jesus ซึ่งในตอนนี้เอง Jesus ก็ยังไม่รู้ว่าเขาโดน FBI ตามล่าอยู่ พี่แกนี่อึนจริงๆบอกเลย และในระหว่างที่ตัวของ Jesus กำลังอึนอยู่ในขณะนั้นเองจูดาสก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับหยิบอาวุธชิ้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับตัวของ Jesus แต่มันไม่ใช่มีดดาบ ไม่ใช่ไม้หรืออะไรเลย แต่มันคือปืน หมดละตอนนี้ซีรีส์แม่งสมองเหลวไปหมดละ ซึ่งจูดาสก็ได้พูดคำกล่าวขอโทษกับมารดาของ Jesus ไว้ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องจัดการกับไอ้เวรนี่ซะ ซึ่ง Jesus ของเราก็เหมือนจะไม่กลัวเพราะเขาคิดว่ายังไงซะคำทำนายก็จะต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้ว พลางเทศนาให้กับจูดาสนั้นได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าจูดาสยิงเขาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างหลังจากนี้ แต่แล้วยังไงล่ะจูดาสแม่งไม่ฟังแล้วก็ยิงเข้ากลางอกทันที แต่กลับกลายเป็นว่าเขารอดออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ไม้กางเขนที่เขาใส่อยู่นั้นกันกระสุนให้กับตัวของ Jesus มันจึงทำให้เขานั้นสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง และเหตุผลนี้เองนี่แหละ มันจึงทำให้ตัวของ Jesus รู้แล้วว่าจูดาสหรือหน่วยงาน FBI ที่มาตามล่าเขานั้น ไม่ใช่ผู้ที่ควรจะมาจบชีวิตเขาตามคำทำนาย และแน่นอนว่า Jesus ของเราก็ทำใจกับมันสักพักหนึ่งก่อนที่จะโยนไม้กางเขนใส่กระบาลจูดาสไปทีหนึ่งพลางพูดว่าแกลืมบางสิ่งบางอย่างในคำทำนายไปนะ ว่าหลังจากนี้แกจะต้องโป้งตัวเองหลังจากที่จัดการกับฉัน และหลังจากนั้น Jesus ของเราก็ได้ใช้ skill พิเศษในการกระโดดขึ้นเหนือฟ้าและวิ่งไปบนพื้นน้ำทะเลพลางปล่อยให้หน่วยงาน FBI สาดกระสุนยิงเขาพร้อมกับจูดาสที่นั่งสำนึกผิดอยู่ตรงนั้นพร้อมกับเพลงปิดซีรีส์อันเร้าใจอย่างเพลง Jesus เป็นอันจบ part 1ไปนั่นเอง
Help me find my proper place. Help me in my weakness, 'cause I'm falling out of grace.
จริงๆผมเองก็ไม่อยากพูดเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับตอนนี้มากสักเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรให้น่าสนใจเลย แต่ก็เอาสักหน่อยละวะ Jesus ที่อยู่ในซีรีส์นี้นั้นไม่เหมือนกับ Jesus ที่เรารู้จักกันเลยแม้แต่น้อย ทั้งรูปร่างหน้าตาหรือแม้กระทั่งร่างกายที่ใหญ่โตจนแทบจะเป็นเดอะร็อกอยู่แล้ว บวกกับคำพูดคำจาของเขาที่ดูแบบหยาบคายนิดหน่อยอะนะ แถมหัวร้อนได้ง่ายอีกซะด้วย เราจึงสามารถพูดออกมาได้เต็มปากเลยว่านี่คือ Jesus เวอร์ชั่นคนเถื่อนได้เลย แถมไม่ใช่แค่นั้นนะเพราะ Jesus คนนี้นั้นก็มีวิชาการต่อสู้มากมายอีกด้วย อย่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนในตอนนี้เลยก็คือ พี่แกแม่งดูมวยปล้ำเยอะแน่ๆดูทรง เพราะแต่ละท่านี่ใครจะเอาไปใช้วะ และก็บางคนอาจจะสงสัยว่า setting ในโลกนี้มันยังไงกันแน่ ผมขอบอกเลยว่าจากการสันนิษฐานแล้ว โลกใบนี้น่าจะอยู่ในยุคระหว่างยุคปัจจุบันและยุคกรีกโรมันที่ยังไม่ล่มสลาย จนทำให้สองยุคนั้นควบคู่กันจนเป็นแบบที่เห็น มันก็เลยดูเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่ไม่เข้ากันสุดๆ อย่างเช่นบางคนก็เหมือนกับมาจากอนาคต ส่วนอีกคนนึงก็เหมือนกับติดอยู่ในโลกโบราณอะไรแบบนี้นั่นเอง ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับ Jesus Betrayal ใน part ที่ 1 เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า และถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรืออะไรก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เพราะผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้น และก็ครอบครัว Darkness จะอยู่ด้วยกันอีก 100 ปีและตลอดไป bye จ้า